ครับ สวัสดีครับ ผมพันตำรวจเอกทศพล โชติคุตร์หรือว่าผู้กำกับหนุ่ยนะครับ ปีนี้ก็ 48 ปีครับ ก็ส่วนมากคนที่เห็นป้ายผมตามแยกต่างๆ ก็คิดว่าผมเกษียณอายุราชการแล้วมาเล่นการเมืองครับ ก็ผมลาออกจากราชการตำรวจมาเมื่อเดือนมีนา 2564 นะครับ ถามว่าทำไมถึงลาออกจากราชการตำรวจนะครับ ก็มีประเด็นคร่าวๆอยู่ประมาณ 2 ประเด็นนะครับ ประเด็นแรกก็คือ 1 ผมอยาก ช่วยข้าราชการตำรวจ ประเด็นที่ 2 ก็ช่วยเรื่องปากท้องของพี่น้องชาวจังหวัดชุมพร เอาเรื่องแรกก่อนนะครับ เรื่องตำรวจนะครับ เพราะผมโตมาจากข้าราชการตำรวจชั้นประทวนนะครับ รับราชการมาก็ จนถึง ยศตำแหน่งพันตำรวจเอกนะครับ ก็ได้ราชการมา 25 ปี ก็ได้รู้ปัญหานะครับ เกี่ยวกับตำรวจ นะเรื่องการโยกย้ายไม่เป็นธรรม และอยากเห็น สวัสดิการ ของข้าราชการตำรวจ และก็ เรื่องกำลังพลของตำรวจที่ขาดแคลนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผู้กำกับบัญชาก็ ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ แต่ผมคิดว่าถ้าผมลาออกมาเนี่ยผมสามารถที่จะทำงานการเมือง เพื่อที่ช่วยเหลือข้าราชการตำรวจได้ครับ ก็เท่ากับว่าถ้าผมยังเป็นตำรวจอยู่นะครับ มันมีวินัยค้ำคอนะครับผมไม่สามารถเคลื่อนไหวอะไรได้มาก แต่ถ้าผมมานำทำในภาคของการเมือง ผมสามารถที่จะเป็นปากเป็นเสียงให้พี่น้องตำรวจชั้นประทวนได้ครับผม ก็เรื่องปัญหาปากท้องของพี่น้องชาวจังหวัดชุมพรนะครับ จังหวัดชุมพรนะครับ เปรียบเสมือนเพชรนะครับ ที่ขาดการเจียระไนนะครับ ชุมพรมีของดีมากมายนะครับ ผมอยากช่วยชุมพรนะครับ เพราะชุมพร นะครับ ไม่ใช่แค่ประตูภาคใต้ และไม่ใช่แค่เมืองผ่าน ชุมพรต้องเป็นเมืองแวะนะครับ ชุมพรเป็นเมืองการเกษตรนะครับ มีผลไม้มากมายนะครับ เช่นทุเรียน มังคุด เงาะ กล้วยนะครับ ของดีมากมายนะครับ การประมง อุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะครับ ชุมพรเนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกเยอะแยะมากมายนะครับ ที่รอการสนับสนุนส่งเสริมจากรัฐนะครับ ให้ทุกคนให้ชาวบ้านนะครับ มีความมั่นคง มีรายได้ที่ยั่งยืนนะครับ อยากให้ประชาชนทำงานอยู่กับบ้านอยู่กับ ภูมิลำเนาของตัวเอง ไม่ต้องทิ้งครอบครัวเพื่อไปทำงานต่างจังหวัดนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะทำนะครับก็คือว่าอยากทำจังหวัดชุมพร ให้เป็นตลาดผลไม้โลกนะครับ ที่มีคุณภาพระดับสากล เพราะผมเป็นลูกหลานชาวจังหวัดชุมพร เกิดที่นี่โตที่นี่ ผมอยากให้ชุมพรเจริญทัดเทียมทันกับจังหวัดอื่น ๆ ในประเทศไทย ถามว่าทำไมได้เข้ามาสู่วงการการเมือง ก็มีอยู่สองเรื่องนะครับสองเรื่องก็คือเรื่องแรกก็คือว่าสมัยที่ผมเป็นสารวัตรเมื่อปี 2551 นะครับผมได้มีโอกาสไปติดตามคุณกรณ์ จาติกวณิชนะครับก็ได้เรียนรู้การทำงานของท่านท่านเป็นนายท่านเป็นรัฐมนตรีที่มีความรู้ความสามารถนะครับไม่แพ้ คนใดในโลกเลยนะครับเพราะว่าท่านได้รับรางวัลเป็นรัฐมนตรีคลังโลกนะครับอันนี้ก็ท่านก็เป็นไอดอลของผมนะครับซึ่งท่านเป็นนักการเมืองที่ไม่เคยว่าใคร นะครับไม่เคยให้ร้ายใครอภิปรายในสภาก็อภิปรายด้วยเหตุด้วยผลนะครับอันนี้ถือว่าเป็นการเมืองใหม่นะครับแล้วก็ที่วกมานะครับที่จังหวัดชุมพรนะครับก็มีเพื่อนผมนะครับ ทนายลิขิตศรีชาตินะครับทนายลิขิตศรีชาติก็เคยเป็นนายกอบต.หินแก้วเคยเป็นเลขานายกอบจ.ชุมพรแล้วก็ตำแหน่งสุดท้ายนะครับเขาก็เคยเป็นรองนายกอบจ.ชุมพรนะครับก็ตอนนี้ทนายลิขิตก็ได้สมัครในนามพรรคกล้า นะครับแต่เขาน่าจะลงเลือกตั้งนะครับในเขต2นะครับของจังหวัดชุมพรครับ ส่วนตัวผมนะครับเป็นว่าที่ผู้สมัครสสชุมพรเขต1ในนามพรรคกล้า นะครับอยากฝากบอกพี่น้องประชาชนนะครับชุมพรเขต1อำเภอเมืองอำเภอสวีช่วยสนับสนุนผมให้ได้เป็นซ่อเข้าไปนั่งในสภาเพื่อเป็นป้าเป็นเสียง แทนพ่อแม่พี่น้องชาว จังหวัดชุมพรขอบคุณหมาครับสวัสดีครับ